บทที่ 16 หลังจากคืนนั้น พลอยไหมก็ไม่ได้รับการติดต่อจากธนดอีกเลย เขาหายเงียบไปจนเธอไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร เงียบสนิทจนบางทีหญิงสาวอดนึกห่วงไม่ได้ เขาหายไปไหนของเขานะ ใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีได้ไหม ก่อนวันงานฉันอยากจะพบและพูดคุยอะไรกับเขาสักครั้ง หญิงสาวยังไม่ทันได้บอกความรู้สึกในใจกับเขาเลยแม้สักครั้ง พลอยไหมบังคับพวงมาลัยรถมินิคูเปอร์สีเหลืองสดใส ขณะที่ใจลอยไปไกล จนทำให้รถของเธอแล่นช้ากว่าปกติ ช่วงเวลานี้ไม่ต่างอะไรกับระเบิดเวลาที่นับถอยหลังสู่การจองจำหัวใจ ชีวิตจากนี้เธอจะอยู่ได้อย่างไรกับคนที่เธอไม่เคยรัก และไม่คิดจะรักอย่างเจ้าพ่อกาสิโน ที่มีหัวใจแสนเย็นชาคนนั้น พลอยไหมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าอนักจะทำตามเงื่อนไขที่เธอขอได้หรือไม่ เพราะเจ้าพ่อกาสิโนที่มีพื้นฐานด้านจิตใจที่ไม่แคร์อะไรอย่างนั้น หลังการแต่งงาน เธอก็ไม่ต่างอะไรกับลูกไก่ในกำมือ เขาจะทำอะไรอย่างไรกับเธอมันก็ย่อมได้ ข่าวที่สามีข่มขืนภรรยามีให้เห็นอยู่ทั่วไปตามสื่อ พลอยไหมไม่อยากตกเป็นเหยื่ออนักแบบนั้น แต่สถานการณ์ตอนนี้มันต้องใช้คำว่าวัดใจเท่านั้น ว่าเธอจะรอดจากเงื้อมือของเขาได้หรือไม่ คิดมาถึงตรงนี้ จู่ๆหญิงสาวก็ชื่นชมในความเป็นสุภาพบุรุษของธนด ทั้งที่ค่ำคืนนั้นเขามีโอกาสแต่เขาก็รอ และให้สัญญาว่าจะช่วยเธอ ธนด คุณหายไปไหนคะ แล้วคุณบอกให้รอ ฉันต้องรอคุณนานแค่ไหน ระหว่างที่พลอยไหมแล่นรถมินิคันเล็กไปข้างหน้าอย่างไม่มีจุดหมาย ดวงตาก็เอ่อด้วยน้ำตาวาวาม มันออกจะอันตรายเวลาขับรถ แต่มันก็ยากที่จะเก็บกลั้นความเสียใจนี้เอาไว้ไม่ได้อีกต่อไป ชีวิตเหมือนฝันร้าย และไม่รู้ว่าจะมีโอกาสตื่นจากฝันร้ายนี้ได้อีกหรือไม่ พลอยไหมอยากจะไปตามสถานที่ต่างๆ ที่เคยใช้เวลาร่วมกันกับธนด ทุกๆที่เขาพาเธอไป หนังที่เขาพาไปดู เพลงที่เขาเปิดให้ฟัง ร้านอาหารทุกร้าน หรือแม้แต่ดอกไม้ กี่ช่อที่เขามอบให้ พลอยไหมไม่เคยทิ้งมัน กลับเก็บรักษาและสตัฟเอาไว้อย่างหวงแหน ข้อนี้ธนดคงไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำ เขาหายไปไหน เธอยังไม่ได้บอกรักเขาเลยด้วยซ้ำ แต่อีกไม่กี่วัน เธอต้องเข้าพิธีแต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่เคยรัก และไม่คิดจะรักเลยด้วยซ้ำ พลอยไหมรู้สึกว่าตัวเองสับสน หม่นเศร้า และตัดสินใจอะไรไม่ได้ สายตาพร่าพรายไปด้วยคราบน้ำตา เธอจึงจอดรถชิดข้างทางเพื่อตั้งสติแล้วฟังเพลง ดีเจจากคลื่นวิทยุพูดอะไรสักอย่าง จับใจความได้ว่า คนบางคนผ่านเข้ามาเพื่อให้เรารัก แต่ไม่ได้ให้เราเป็นเจ้าของ ถึงประโยคนี้ พลอยไหมก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้อีกต่อไป มันเหมือนชีวิตของเธอตอนนี้ ทั้งเธอและธนสต่างผ่านเข้ามาเพื่อให้ได้รัก แต่ทั้งสองมิอาจเป็นเจ้าของของกันและกัน พลอยไหมจมตัวเองอยู่กับความหมองหม่นในรถคันเล็กอยู่นาน จนใกล้เวลาเที่ยงคืน หลังจากสายตาคู่สวยเหลือบมองนาฬิกา จึงรวบรวมลมหายใจสูดเข้าปอดลึกๆ แล้วตั้งสติอีกครั้ง ทิ้งความเศร้าไว้ตรงนี้ นาทีนี้ แล้วสตาร์ทรถขับตรงไปข้างหน้า เป้าหมายคือคฤหาสน์ไรวาสกุล กลับมาแล้วเหรอลูกพลอย เสียงมารดาเอ่ยขึ้น นางนั่งรอบุตรสาวตลอดทั้งคืนด้วยหัวใจอันเป็นห่วง ค่ะ คุณแม่ พลอยกลับมาแล้ว หญิงสาวตอบ ร่างบางโผล่เข้าโอบกอดมารดา ไม่สบายใจใช่ไหมลูก ค่ะแม่ โธ่ลูกแม่ ร้องไห้เถิดลูก ร้องออกมาจะได้สบายใจ ปลดปล่อยออกมาให้หมดลูก คุณแม่คะ พลอยเป็นทุกข์เหลือเกิน แม่เข้าใจจ้ะลูก ชีวิตก็แบบนี้ละ ไม่มีใครสุขตลอดไป ไม่มีใครทุกข์ตลอดหรอก ความทุกข์มันผ่านเข้ามาเพื่อสอนเรา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูก คนที่เรารักก็เหมือนกัน ต่อให้วันนี้รักมากแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตายจากกันอยู่ดี นางหยุดเว้นช่วงเพื่อโอบกอดบุตรสาวแน่นขึ้น คนที่เราไม่ได้รักก็เหมือนกัน ถ้าเขาดีไม่พอ สุดท้ายเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้ ใจเย็นๆนะลูกแม่ เจนจิราสอนลูก น้ำตาผู้เป็นมารดารินไหล เพราะสงสารบุตรสาวที่กำลังจะออกเรือน ไปไกลจากอ้อมอกแม่ พลอยก็ปลงได้นะคะคุณแม่ แต่ทำไมพลอยยังเสียใจ หนูยังเด็กลูก ชีวิตมันจะสอนเรา สักวันพลอยจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น เสียใจน้อยลง แต่ตอนนี้ไปนอนนะลูก อย่าเสียเวลาไปกับความเศร้ามากนักเลย เจนจิราหยิบทิชชู่เช็ดน้ำตาให้บุตรสาวอย่างแสนห่วง ค่ะ คุณแม่ พลอยไหมเช็ดน้ำตา แล้วเดินเข้าห้องไปอย่างเงียบเชียบ เจนจิราได้แต่ถอนใจ นางเห็นบุตรสาวตกอยู่ในความทุกข์ นางทุกข์ยิ่งกว่า น้ำตาของมารดาที่รินไหล ไม่ใช่แค่ไหลออกมาจากดวงตา แต่มันไหลออกมาจากภายในดวงใจ โธ่พลอยไหมลูกแม่